ครับพามาชม ลำห้วยนะฮะ ลำห้วยก็คือแม่น้ำนครนายกนะครับแม่น้ำนครนายกนะฮะ ผมอยู่ ที่ วังยาวรีสอร์ทริเวอร์ไซด์นะครับ เขตตำบลสาริกาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ มาดู แม่น้ำนครนายกนะฮะก็ไหล เที่ยวเหมือนกันฮะไหลแรงมากเลยครับ ไหลแรงนะฮะไหลแรง ซึ่ง วัง ยาวรีสอร์ทนี่ก็อยู่ติดกับ แม่น้ำ นครนายกนะครับ ครับชม บรรยากาศของ รีสอร์ทนะครับรีสอร์ท วังยาว ริเวอร์ไซด์รีสอร์ทนะครับ ก็จะมีบ้านพักที่ ติดกับ แม่น้ำนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ลาน แสดงนะครับเวลามี กิจกรรมเกี่ยวกับการ สังสรรค์สวนเสยเฮฮานะครับ มาดูบรรยากาศของ รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทวังยาว ที่นี่เขาก็มี ห้องประชุม สัมมนานะครับ บรรจุคนได้ ร้อยสองร้อยคนได้นะครับ มีเจ้าถิ่นนะฮะเจ้าถิ่น นำทางครับ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดิน ชีวิตของฉันช่างเพลิดเพลิน ฉันเดินตามหมา นำทาง ครับ เป็นบริเวณของ วังยาว ริเวอร์ไซด์นะครับ ก็ หลาย สิบไร่ หลายสิบไร่นะครับ เหมาะแก่การประชุมสัมมนา พักผ่อน ครับ นี่ก็เป็น บ้านพักนะครับบ้านพัก เอาละครับท่านใดที่มีโอกาสมาทางนครนายกนะฮะ นครนายกก็มีที่เที่ยวหลายที่นะครับเช่น เขื่อนขุนด่านปราการชน รีสอร์ทต่างๆนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ